ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FillTER TH กันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะมาอัปเดตกิจกรรม Free Fire นะครับ Free Fire World Series นะครับ แจกตัวละครนะครับ นะ นี่นะครับ ล็อกอินรับตัวละคร ทดลอง สูงสุด สามสิบ วันฟรีนะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ เข้ามารับได้นะครับ ล็อกอินเพียงแค่วันเดียวนะครับ น่าจะได้กับทุกตัวนะฮะ อันนี้ก็ เดี๋ยวมาดูให้หมดให้หมดก่อน อันนี้ก็คือผู้รอดชีวิตพิเศษนะครับ วันที่แปดกับวันที่เก้านะครับ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงนะครับ อันนี้แปดพฤษภาคมรับฟรีกล่องตัวละครถาวรนะครับ ก็คือกล่องสุ่มตัวละครถาวรนะครับ นะ สายฟรีน่าจะถูกใจแหละ ก็จะได้ มาแบบนี้นะครับ นะ ส่วนอันนี้ก็เป็นการทำภารกิจผูกพลังนะครับ ไฮยาโตะและเคลลี่นะครับ ใครอยากทำก็ทำได้นะ แต่ผมก็จะทำเอาเคลลี่นี่แหละ เพราะว่าผมมีไฮยาโตะร่างสองแล้วนะครับ โอเคนะครับ สามารถมาล็อกอินได้นะครับ อันนี้ แต่ว่ากิจกรรมยังไม่เริ่มนะครับ กิจกรรมจะเริ่มวันที่แปด นะฮะ พฤษภาคมนะครับ นะ อันนี้ก็ยังไม่ได้เริ่มนะครับ นะ ส่วนอันนี้ใครอยากรับ รับ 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 รับทีละตัวก็ได้นะ เพราะว่ากิจกรรมถึง วันที่สิบนะครับ นะ นะ รับได้นะ แต่ผมจะรับหมดเลย ปั๊บ ปั๊บ รับให้หมดครับ ส่วน ส่วนใหญ่ก็จะมีหมดแหละ ก็จะมีแล้วนะ ส่วนใหญ่ผมก็จะมีแล้วนะ ครับ ไม่มี มีแล้ว ครูนี่ อีเล่นครูดีไหม ตั้งแต่เล่นเกม Free Fire เปิดมาเนี่ยทุกคนนะ มันยังไม่มี มันยังไม่เคยมีตัวละครเช่าเลยนะ นะ จริงๆนะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเน็ตเป็นอะไรอ่ะ ครับ เปิด เฮ้ย ไม่ใช่เปิดรับไปเรื่อยๆ ทำไมมันไม่ให้มีกดรับทีเดียวหมดเลยวะ เนาะ อันนี้ภารกิจปลุกพลังนะครับนี่ ทำกันได้เนาะทำง่ายมากนะ ก็ไม่ได้ยาก แล้วก็ไม่ได้ง่ายนะ แล้วก็วันนี้มีกิจกรรมใหม่มานะครับ นี่อะไรนี่ อ๋อไม่ใช่กิจกรรมใหม่ ชุดนี้นะครับ เอามาสามารถแลก ด้วย อ่าผลึกคริสตัลได้แล้วนะครับ ชุดนี้นะ เข้ามาตั้งนานแล้ว แต่เพิ่งจะเอามาขาย นะ ใครอยากปลุกพลังก็ทำได้นะครับนะ โอเคนะ ก็มาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ ส่วน Clan FillTER TH ก็ยังเปิดรับอยู่นะครับ เพราะว่าไม่มีใครอยู่เลยนะครับ นะ เปิด กติกาการเข้านะครับ ก็คือ กดไลค์คลิปนี้ กดแชร์คลิปนี้ แล้วก็ ทิ้ง ยู ไอ ดี ไว้นะครับ แล้วก็ชื่อเฟซนะครับ และโพสต์ด้วยนะครับ โพสต์ให้เป็นสาธารณะนะฮะ แล้วผมจะเข้าไปเช็คว่า โพสต์จริงไหมนะครับ แล้วก็จะเข้า ถ้า โพสต์จริงนะครับ ก็จะรับมาก็จะเชิญ clan นะครับ แต่คุณต้องไม่มี clan นะครับ นะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย see you again next time.